โอ้ยไม่ตาย
เอาด้วย เอาละ
เรียกเขาว่ากง
ไปออกไปแล้วว่ะ
ไม่เยอะ
เป็นลงดิ
ลงเยอะลงเยอะลงอะไร
เอ้ย
ไก่ไก่
กลายเป็นไก่ปิ้ง
ที่เขาบอกที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด
ลงมาคงไม่มีใครเผาผม
ต้องโที่ปลอดภัยที่สุด
เล่นน้ำอีกแล้ว
โอ้ my god
แถวนี้พี่แถวนี้
เว้ยตรงกลางนัวจังเลยอะ
เห็นดิวแล้ว
มีคนลงนี่นะระวังนะ
บ้านเล็ก
ค่ะ
โอ้ยไม่ตาย
ริวไปก่อน
แตก
เฮ้ยเชี่ย
อุ้ยโหไม่ตาย
โอ้โหเจอปืนแล้วจะเป็นลม
เกือบตาย
เฉย เฮ้ยวันนี้ผม
ปืนอย่างกะโหลกอะ
เบอร์สองได้เบอร์ปืนอะไรอ่ะ
อุ้ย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 
ใจเย็นจ๊อบไฮกาวอ่ะตายไวอยู่นะ
เอ้า
ยิงบอสเฉยเลย
เอ้า
ยิงบอสยิงบอสเหรอ
โอ้ my god โอ้ my god
จบแล้ว
โอ้ my god
แตก
จบแล้ว
พี่ได้ AK
เดอะแฟตกูทำอะไรอยู่เนี่ย
พี่ต่อไปไหนดีพี่
น่าเดี๋ยว
เฮ้ย M4 โอเคโอเค thank you thank you เล่นอะไรเล่นไปนี่หรอ
มีปืนน้องอยู่แล้วพี่
เฮ้ยใครยิงมา
พี่น้องอยากได้ AK นะพี่เอาปืนไป
ที่มาร์ค
จะตายเพราะเก็บของหรือเปล่าเนี่ย
แรงมาก
เอาของแต่งมาด้วยดิ
คือพี่เป็นความหวัง
ยังเหลือนะ
ความหวังของผมหายไปแล้ว
จ๊อบอยู่กับใครวะ
ปืนอย่างเกลือ
เล็ก
ฮะ
เล็กไง
ไปพี่ไปพี่
อยู่ไหมเนี่ย
อยู่ไฟเล็ก
พี่มาจินคืออะไร
นี่มาเอากดสาม
พี่ชื่ออะไรนะพี่
ใครพี่เหรอ
ใช่ใช่
พี่ชื่อมาริโอครับ
โอ้โห โอ้ my god
โอ้
my god นี่รู้จักตอนนี้นี่กงยูเมืองไทยเลยนะเนี่ย
อืม
โอ้ย
คือแบบ
ต้องพับจอมาเปิดอันเนี้ย
สนามบิน
นึกว่าเพื่อน
เขาต้องหลบอ่ะ
เออ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โหสะกิดนิดเดียวเองต้องโมโหด้วย
เฮ้ยอะไรครับเนี่ยได้ยินเสียงนะ
ไม่ยิงเดอะแฟตพี่เหรอ
นี่เดอะแฟต
เออ
เอาล่ะ
เรียกเขาว่ากง
แฟนออกไปแล้วว่ะ
ชื่อในวงการชื่อพี่โก๊ต
ไอ้อะชื่อนอกวงการชื่ออะไร
กงยูไหมจะเรียกชาลูก็ได้นะ
นึกว่าพี่จองกับพี่คันแลนนึกว่าพี่จอง
พอเข้าเมืองชื่ออะไรเข้าเมือง
คันเร่ง
ชื่อแบบพี่เห็นตัวเดียวน้องเนี่ยชื่อเนี่ยคือแบบพี่เห็นตัวเดียว
พอชาติเมืองพอชาติเมืองหน่อยได้
เล่นติ่มไว้ก่อนตอนนี้
พี่เขาไทยไฟกันแล้วพี่
บ้านม้ามีนะหนิง
On the roof
ผมเห็นพี่ต่อวาร์ปอ่ะ
จริงปะเองอะวาร์ปไม่ใช่พี่พี่ไม่ผิด
เปล่าอะไรวะ
กล่าวหาจัง
บ้านนี้แล้ว
ขออนุญาตเป็นปืนแป๊บ
เนี่ยผมเห็นพี่ต่อขึ้นขึ้นลงลงอยู่
อุ้ย
ไม่ดีนะผมเห็นลงดินไปเลย
หลังเข้า
อยู่นี่เลยตรงนี้เลย
แล้ว
มาให้หน่อย
หน้าพี่เหรอ
ใช่พี่โดนหลายที่เลย
ทองวิ่งให้
หน้าน้องพี่
พี่วางยาไปหนึ่งน่าจะตีบ้านที่วิ่งมา
ต้องออกซ้ายอะ
เห็นไหมเห็นไหม
จะโดนหลับ
เล็กเล็ก
ถอยไหมถอยไหมพี่
หน้า
ไม่บอลตีขวาเลย
ไม่ผมไม่เห็นอ่ะ
เพราะวิ่งเราเดินลายฝั่งขวาไม่ได้
พี่หน้าหินหน้าหินพี่หินหินหิน
เอ้ยเอ้ย ครับครับ
พี่หมดพี่ถอยตัวนั้นตาย
อะไร
โอ้โหอีกตีหนึ่งเหรอ
ที่เราเยอะเราเยอะเราอะไร
มีสองตี
พี่ชายสุด
ไม่ไหวไม่ไหว
เฮ้ย
โอ้คนละตีกัน
โอเค
โดนตี
ผมเห็นโจอี้วิ่งอยู่ใต้ดินนะพี่
โอ้ย What the fuck
อะไรเนี่ยใต้ไปเลย
หนักจัด
ใครเล็กโดนแม่ด่า โอ้ย วนมาเจอแน่นอน
ขวานะพี่ออกขวานะ
เอาครับตัวตึงกับตัวตึงปะทะกันตรงนี้
จริงๆอยู่ใต้ดิน
save ไหมพี่ save ไหม
ถามโจมใช่ไหม
เจ็บเจ็บเจ็บ
เจอละ
เนี่ยโป๊
เฮ้ยระเบิดผิด
นอนอยู่ครับนอนอยู่ ลุกละ เราห้องน้ำ ไม่มีสโมกครับ
โอ้หมวกหลุด
My God
นึกว่าจะตายพร้อมกัน